พี่สำเร็จ <laughs> กินน้ำ <laughs> มาถึงก็มากินน้ำเลยพี่สำเร็จอ้าวพี่ตาน้อยก็มากินน้ำอีก <laughs> วันนี้น้องหมากินน้ำทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำก็สำคัญค่ะ ขาดไม่ได้คือน้ำค่ะ น้องหมาก็ชอบกินน้ำค่ะ เราก็มีน้ำทั้งอยู่หน้าบ้านแล้วก็อยู่ตรงนี้ค่ะ น้องหมาก็กินน้ำหมดทั้งสองที่เลยค่ะ <laughs> เอาไปกินตรงนั้นอีกไปดู เพื่อนมาดู น้องหมากินตรงนั้นแล้วก็มากินตรงนี้อีกค่ะอ้าวนี่ค่ะ กินหน้าบ้านแล้วไม่พอใจมากินตรงนี้อีกมึงอีตาน้อย วันนี้เห็นพี่ตาน้อยกินน้ำสองครั้งแล้วนะคะเพื่อนๆพี่อานก็มากินน้ำอีก <coughs> อากาศร้อนค่ะเพื่อนๆน้องหมาก็ร้อนค่ะก็เลยกินน้ำทั้งวันเลยค่ะ <laughs> สังเกตดูค่ะน้องหมาร้อนค่ะ ให้เพื่อนดู สังเกตดูปาก <laughs> ดูปากน้องหมา <laughs> ร้อนมากเลย ดูพี่สำเร็จ ดูพี่สำเร็จ <laughs> พี่สำเร็จร้อนมากเลยพี่สำเร็จ <laughs> พี่ตาน้อยพี่ตาน้อยก็ร้อน <laughs> น้องหมาร้อนค่ะเพื่อนวันนี้ เหมือนฝนจะตกค่ะแต่ว่ายังไม่ตกดูพี่อานก่อน <laughs> ดูพี่อานก่อนพี่อานก็ร้อนเหมือนกัน <laughs> พี่อานก็เพิ่งกินน้ำไปเมื่อกี้ค่ะ จริงๆพี่อานชอบลงเล่นน้ำค่ะเพื่อนๆนี่ไม่เห็นพี่อานลงเล่นน้ำเลยหาที่นอนเล่นแล้วน้องหมา วันนี้ก็เพื่อนๆชมน้องหมาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆน้องหมาร้อนมากเลยค่ะร้อนมากเลยค่ะวันนี้ขนาดเย็นแล้วก็ยังร้อนอยู่ค่ะเราก็ยังร้อนค่ะทำงานไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆตอนวันนี้คิดว่าจะทำตอนเย็นค่ะ <laughs> พอดีจะหมดเวลาก่อน <laughs> พอจะถึงเวลาทำงานก็ค่ำพอดีค่ะ <laughs> ตอนกลางวันทำไม่ได้ค่ะมันร้อนมาก <laughs> น้องหมาก็ยังร้อนเนาะคนก็ร้อนเหมือนกันค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องหมาก็ออกมานั่งตากอากาศหน้าบ้านค่ะอยู่ตรงไหนก็ร้อนหมดทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนๆชมหน้าบ้านเราค่ะหน้าบ้านเราก็มีด้านนี้ก็จะเป็นไม้มงคลค่ะเราย้ายที่มาไว้ตรงนี้ค่ะอันนี้จะเป็นข้างด้านข้างค่ะชมน้องหมาแล้วก็ชมไม้มงคลด้วยค่ะเพื่อนๆด้านข้างของเราค่ะ ก็จะเป็นว่านสี่ทิศค่ะ มีสีแดงแล้วก็สีโอรสค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีโอรสค่ะ สีโอรสสีส้มอมแสดนะคะ สีโอรส อันนี้ก็จะเป็นสีแดง มันมีหลายสีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นสีส้มค่ะ อย่างนี้เขาเรียกสีส้ม อันนี้เขาเรียกสีโอรสค่ะ อันนั้นก็จะเป็นสีแดงค่ะ เดี๋ยวเรามีอีก <laughs> กำลังจะบานอีกค่ะ เดี๋ยวถ้ามันบานเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมค่ะ ตรงนู้นดอกใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ กำลังจะบานค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเขาบานเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมค่ะ อันนี้จะเป็นดอกใหญ่ค่ะ ดอกออกสีขาวอมชมพูค่ะ คงอีกไม่กี่วันก็จะบานแล้วค่ะ เราจัดร้านใหม่ค่ะเพื่อนๆ ดูฝั่งนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้น รวยล้นฟ้าค่ะ ออกดอกเต็มแล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆดูค่ะ ออกดอกทุกกระถางเลยค่ะ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็ให้เพื่อนๆชม ไม้มงคลของเราค่ะ ที่หน้าบ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมฝั่งนู้นด้วยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้นค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้นค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ใกล้ค่ำแล้วค่ะ เดินดูแล้วก็ดูให้หมดเลยค่ะ <coughs> ดูไม้มงคลหน้าบ้านค่ะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นช่วง ตอนเย็นแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนเย็นแล้ว <coughs> ตะวันจะตกดินแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆชม ไม้มงคลที่หน้าบ้านของเราค่ะ เราก็รดน้ำทุกวันค่ะ เวลารดเราก็จะ สวดนะโมก่อนสามจบ แล้วก็สวดนะโมพุทธายะค่ะ ประจำค่ะ ถึงเราจะเอา สายยางฉีดแล้วก็จะท่องแบบนี้ทุกวันค่ะเพื่อนๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลของไม้มงคลของเราค่ะ ให้เพื่อนๆดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ว่านมหาลาภค่ะเพื่อนๆว่านมหาลาภ อยู่หน้าบ้านค่ะ ชมน้องหมาแล้วก็ชมดอกไม้ด้วยค่ะเพื่อนๆอยู่ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน <laughs> เราดูตรงนี้ก่อนค่ะ เราดูตรงนี้ก่อน ชมบ้านมหาลาภ ตอนเย็นค่ะ ปลูกว่านมงคล ไว้ที่หน้าบ้านก็ดีนะคะเพื่อนๆเป็นมงคลค่ะ บ้านมงคลก็จะเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภให้เราได้นะคะเพื่อนๆเราก็ต้องใส่ใจเขาด้วยค่ะรดน้ำให้เขา ดูแลเขาค่ะ ก็เหมือนที่เราเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะก็คือ การสวดนโมสามจบแล้วก็สวดนโมพุทธายะ สามจบหรือเก้าจบแล้วเราก็รดน้ำค่ะ นี่แหละค่ะคือการดูแลใจใส่ไม้มงคลของเราค่ะ และไม้มงคลของเราก็จะ เพิ่มความเป็นมงคลให้กับเรามากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆอันนี้ให้เพื่อนๆชม ไม้มงคลหน้าบ้านค่ะ กำลังจะออกดอกอีกก็เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ <coughs> อันนี้เพื่อนรู้ไหมคะคือต้นอะไร ต้นใบหนาดค่ะเพื่อนๆก็ออกดอกจนจะยุบแล้วค่ะ ใบหนาดค่ะเรามาปลูกแค่ยังไม่ทันถึงปีเลยค่ะ ต้นงอกงามดีมากเลยค่ะเพื่อนๆก็แปลกเหมือนกันค่ะ เราเอามาสองต้นค่ะ <coughs> ก็ให้เพื่อนแบ่งให้เพื่อนไปปลูกต้นหนึ่งค่ะ แต่ว่าของเขาปลูกไม่รอดค่ะของเรารอดค่ะ แปลกเหมือนกันค่ะ ไม้มงคลเขาก็เลือกคนอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เขาก็เลือกเจ้าของเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือต้นใบหนาดค่ะ ตอนที่ดอกเขา ออกใหม่ๆก็ไม่ได้ให้เพื่อนดูค่ะ จนนี่ดอกเขาออกเยอะค่ะ ออกเต็มที่แล้วค่ะ ต้นใบหนาดค่ะเพื่อนๆก็เป็น ไม้มงคลเป็นไม้ที่คุ้มครองป้องกันภัยให้กับเราได้ด้วยค่ะ ใบหนาดค่ะเพื่อนๆรู้ยังคะว่าเขาคือ ประโยชน์ของเขาคืออะไรค่ะ <coughs> เขาก็จะป้องกัน <coughs> สิ่งไม่ดีป้องกันผีป้องกันอะไรเนี่ยได้ค่ะ เวลาเรานอนหลับไม่ดีไม่ คือเรามีอาการความคิด ในสิ่ง ที่เรามองไม่เห็นนะคะ เราก็เอาใบหนาดนี่ไปเด็ดไปไว้ที่นอนที่หัวนอนเราได้นะคะเพื่อนๆเราก็ลองทำดูค่ะ ก็ทำให้เรานอนหลับดีค่ะ ลองทำดูก็ได้นะคะเพื่อนๆ <coughs> เวลาไปไหนเราก็พกติดตัวได้ค่ะใบหนาดค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะคือใบหนาดค่ะ ใบหนาดที่บ้านของเราค่ะ วันนี้ก็เพื่อนๆชมแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆชมน้องหมาด้วยแล้วก็ชมไม้มงคลที่หน้าบ้านเราด้วยค่ะ น้องหมาก็ออกมาเห็นแม่มาอยู่หน้าบ้านก็ออกมาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเห็นแม่ออกมาก็ออกมาเต็มเลยน้องหมา วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆค่ะ